สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Metal Gear Solid นะครับในภาคที่ห้านะฮะเกมนี้จะเป็นแนวสายลับนะครับซึ่งเราต้องปฏิบัติภารกิจดั่งสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยทีเดียวนะครับเราต้องปฏิบัติภารกิจอย่างใจเย็นนะฮะแล้วก็ห้ามให้คนอื่นเห็นตัวเรานั่นเองนะครับไปลงนรกไปทุกคนนะมึง <laughs> ความใจเย็นยังคงไม่พอนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเราต้องปฏิบัติภารกิจดั่งสายลับที่แท้จริงเลยนะครับต้องสงบนะฮะห้ามวู่วามห้ามเสียงดังนะครับมึงจะอะไรกันนักหนาเนี่ยเอาดิมึงเอาไปแดกแม่ง <laughs> และแน่นอนเลยนะครับในเมื่อเกมนี้นะฮะเป็นเกมแนวสายลับนั่นเองนะครับเราก็ต้องมีภารกิจต้องไปช่วยตัวประกันนะฮะโดยที่เราต้องคำนึงถึงตัวประกันเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับอย่าวู่วามนะฮะมึงจะซ่อนตัวประกันไว้ทำสากอะไรเด็กขี้เกียจหาเอาไปแดกซะ อืมเก็บตัวประกันไว้ตรงนี้เหรออืมเอาไปอ่ะกูแถมด้วยตัวประกันด้วยอ่ะอ่าอ่าอืมอืมเอาไปและทางผู้พัฒนานะครับได้ทุ่มทุนกับเกมนี้นะฮะทำให้เกมนี้ออกมาได้สมจริงมากๆนะครับถูกหลักวิทยาศาสตร์และความสมจริงทุกอย่างเลยนะครับแล้วอีตัวประกันที่กูต้องช่วยมันไปนั่งอะไรตรงนั้นวะเนี่ย แล้วกูจะช่วยยังไงเนี่ยนั่งบนอากาศอีกโอ๊ยตายแล้วก็ไม่ยอมลงมาด้วยนะ มึงจะลงไม่ลง เอาที่อย่างเงี้ยลงมาเลย <laughs> ขาก็ไม่ได้เจ็บต้องให้กูแบกอีกอืมอ่าได้เจ็บของแท้ละแอคเจ็บเลยแอคเจ็บอ่าเดี๋ยวหาว่าไม่เจ็บเดี๋ยวซ้ำออยอีก มาเดี๋ยวพากลับบ้านอ่าไป ห้อย สามสอง สู่ความเวิ้งว่างอันไกลโพ้นหน่วยหนึ่งเรียกศูนย์หน่วยหนึ่งเรียกศูนย์เราไม่เจอศัตรูศัตรูหายไปไวมากเปลี่ยน คือกูยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยกูยืนอยู่ตรงนี้นะไม่เห็นเหรอเนี่ย เฮ้ย พบกับ Metal Gear Solid V ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีแต่รู้ว่าเกมมันเกรียน ให้เสียงภาษาไทยโดยการสืบพันธุ์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็สำหรับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับเกม Metal Gear Solid ในภาคที่ห้านะครับก็เกม Metal Gear เนี่ยเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์นะครับในการอยู่ในสมรภูมิรบนะครับซึ่งตัวเรานั้นจะถูกจำกัดไปด้วยภารกิจที่ต้องแทรกซึมเข้าไปแบบสายลับเลยนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราทำภารกิจอะไรเนี่ยเราต้องทำให้เนียบเฉียบไวแล้วก็เงียบที่สุดครับ บางทีนี้ก็ประชดกันบ่อยเกินไปนะครับอ่ะก็เจ้าตัวเอกของเรานั้นมีความสามารถจริงๆนะครับเก่งมากนะโดยที่เขาสามารถเนียนไปกับธรรมชาติได้นะครับการที่เขายืนอยู่นิ่งๆนะฮะแล้วก็มีแมลงวันมาตอมหัวเขาเหมือนขี้นะครับ <laughs> แสดงว่ามันพรางตัวไปแบบขี้ในกลางสมรภูมิรบได้นะครับโอ้โห สุดยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะแต่จะว่าไปแล้วนะครับการที่เรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยเรากลายเป็นก้อนขี้ก้อนหนึ่งท่ามกลางธรรมชาตินะฮะมันอาจจะฟังดูเวอร์ไปหน่อยนะครับอ่าเจ้าระบบตัวเกมเกมนี้ก็เลยสร้างความสมจริงขึ้นมาอย่างหนึ่งนะฮะโดยที่เราสามารถกลมกลืนเข้าไปได้อีกนะครับอ่าเราสามารถคุกคีเข้าไปกับดงหญ้าได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับเราสามารถกระจายกลิ่นได้ด้วยนะ <laughs> กรุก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 กลับกุบกับกุบกับกูเริ่มเวียนหัวแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยต้นไม้อืม thank you หลักการของมือสังหารและสายลับที่ดีเนี่ยมีด้วยกันหลักๆสามข้อนะครับข้อแรกเลยก็คือต้องรวดเร็วและฉับไวนะฮะข้อที่สองคือภารกิจต้องสำเร็จลุล่วงนะครับและข้อที่สามนะฮะสำคัญมากนะครับต้องเนียนแล้วก็ต้องกลมกลืนไปกับธรรมชาตินะครับอ่าคุณผู้ชมคงจะคิดใช่ไหมครับว่าการที่ผมกลิ้งไปกลิ้งมาตอนแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไร้สาระนะครับแต่จริงๆแล้วคือมันเป็นหลักการในการลอบสังหารอย่างแท้จริงนะฮะโดยที่เราสามารถทำตัวกลมกลืนไปอย่างหินที่กลิ้งลงจากภูเขานะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องเตรียมปืนยาสลบก่อนนะฮะไว้กันฉุกเฉินของเจ้าสองตัวนี้นะครับเราจะทำการกลิ้งไปอย่างเร็วไว <laughs> ทีนี้เป้าหมายก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะฮะว่าเราเข้าใกล้นะครับจากนั้นเราก็ย่องไปนะฮะอย่างลับๆแล้วก็จัดการเป้าหมายอย่างเร็วไว หักคอ แอะแงะ ทีนี้เป้าหมายก็เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว นะฮะ เป้าหมายต่อไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เราต้องกลิ้งต่อไปฮะ เอารู้ตัวเฮ้ยชึบ จับลูบไล่ลมเหลาแล้วก็ทุ่มเขาให้ส่วนอีกตัวนึงก็อืมอืมเป็นไง ไงบอกแล้วที่กลิ้งนี่พอล่อเฉยนะ ทีนี้เจ้าลูกหมูสามตัวนะครับก็สลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ภารกิจเรายังไม่เสร็จนะครับพวกนี้มันยังแค่สลบอยู่นะฮะ อ่าแต่เจ้าเกมนี้เนี่ยทำมาสมจริงมากนะครับคือเราห้ามประมาทศัตรูนะฮะในเมื่อเราจัดการศัตรูให้สลบได้แล้วเนี่ยเราต้องจัดการแบบ double นะคล้ายๆซอมบี้ที่ยิงที่หัวนะต้องอุ้มแบบโรแมนติกนิดนึงแล้วก็หาวิวดีๆนะฮะแล้วก็โยน สู่ความเวิ้งว้างเอื้อนะ ตอนแรกนี่มึงหลับนี่มึงไม่ร้องเลยนะพอรู้ตัวเองตายนี่ร้องเลยนะฮะ แม่เนียนมากนะฮะ แต่ว่านะครับบางทีเนี่ยการที่เราโยนมันลงไปแบบนั้นเนี่ยบางทีศัตรูก็ยังไม่ตายนะฮะมันก็ยังแกล้งตายแกล้งร้องเหมือนเดิมนะครับเอ่อเราต้องอ่าให้สิ่งนี้กับมันนะฮะเป็นของขวัญวันสลบนะครับอ่าเอาไว้ไปเกิดวันหน้านะฮะเออไม่ใช่วันเกิดวันนี้นะไว้เกิดชาติหน้าจากนั้นเราก็ อืม <laughs> ว้าว Mission Complete นะครับภารกิจสำเร็จ นี่คือนวลทุยนี่คือกล่อง
ตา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  ตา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 
เฮียเฉยเฉยนะฮะรอเท่เก๋ smart สมองเนียบเฉียบปิ๊งนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับกล่องนะฮะ กล่องตาอูฐกลางทะเลทรายนะฮะถ้าไม่มีอูฐกลางทะเลทรายนี่ใช้ไม่ได้นะครับอ่าเจ้ากล่องนี้นะฮะมีความสามารถในการเนียนไปนั่นเอง นะเนียนนะครับถ้าฝั่งศัตรูมาเห็นเราในสภาพนี้เนี่ยมันจะคิดว่าเป็นแค่กล่องตาอูฐธรรมดานะครับอ่ายกตัวอย่างจากข้างหน้านะฮะมีคนสงสัยมาแล้วหนึ่งตัวนั่นเองนะตอนนี้ปลาก็กินเบ็ดแล้ว เดินมาใกล้ๆ อะไรอยู่ข้างในน่ะ สงสัยสงสัย ขี้สงสัยเหรอ มึงเป็นอีคิวซัง ไอ้เปิด <laughs> เปิดทำไม มึงเปิดทำไม ขี้สงสัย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 เหลือเกิน ไออีคิวซัง สลบหรือยัง ตีน โดนตีนไปสองทีถ้าทางจะสลบจริงนะฮะโดยที่เกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบกล่องแบบอัปเกรดนะฮะโดยที่ไม่ใช่แค่กล่องตาอุดธรรมดานะครับโดยที่เราสามารถ เปลี่ยนไปเป็นกล่องลายทหารนี่กลายเป็นคุณทหารยืนตะเบะนะครับฝากล่องมันยังใส่เป็นเท้าคนไปเลย <laughs> เท่เนื้อเพิ่มความเนียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราหาเหยื่อก่อน นะดูใหม่ครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าสวัสดีครับสงสัยอะไรเนี่ยนั่นอะไรเนี่ย ไม่เดินมาดูเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เราจะมาดูความเนียนกันฮะว่ามันจะทำอะไรกับกล่อง สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย เนียนว่ะไม่ธรรมดาแม่ มึงเห็นกล่องเป็นคน นี่แหละ <laughs> ประโยชน์ของกล่อง สไลด์ใส่ ลายทหารนี่คงยังอ่อนหัดไปฮะต้องเจออันนี้ <laughs> เอาเอามาในขา พอเต็มตัวแล้วแบบ <laughs> เราจะตั้งชื่อว่าน้องนาตารีน้องนาตารีคะเราจะมาคืนความสุขให้ประชาชนนะมีคนเห็นแล้วมีคนเห็นแล้วอยู่ข้างหน้านี่ฮะสิบสองนาฬิกา มันคงจะเห็นอะไรแบบ ศัตรูหรือเปล่าเนี่ยวิ่งมาดูแล้ว เวอร์ชั่นสองของกล่องลายอูฐไอ้เหี้ยเราวิ่งมาโคตรไวเลย ไอ้เราทิ้งปืน <laughs> โอ้โหสตงศัตรูนี่ไม่ต้องยิงนะฮะดูอย่างเดียว เออใช่ใช่ yes <laughs> หน้าตามึงแบบ ฟินมากหน้าตาเหมือนไม่เคยเห็นน้องนาตารีมาก่อนโอ้ yes นะกดไลค์นะแชร์ไหมน้องแม่ มันหื่นหื่นกัน อ้าวยังไม่ล้มไม่ล้มพลังหื่นเยอะหื่นเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวทุ่มเข้าให้อ่า ทีนี้มาแบบสามมิติเลยฮะ <laughs> สามมิติแนวนอนด้วยแม้เต็มคนเลยนอนแบบแช่ดอกกุหลาบเฮ้ยเดี๋ยว มีคนมา มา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  เอ๊ะ อะไรเนี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอย่าเราวิ่งมาอย่างไวนะ <laughs> เรื่องแบบนี้เราไวเชียวทหารบอกมาแล้วจ้า ทิ้งปืนอย่างไวเลยนะฮะหน้าทงหน้าที่ไว้ทีหลังอืมอืมแบบนี้แหละใช่เลย yes yes <laughs> อีกแล้ว โอ้ อีหืนตัวแรกนี้นอนสลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอีกตัวนี้กำลังจะตามมานะครับเราจะมาดูกันว่าผู้ชายเนี่ยระหว่างเพื่อนกับผู้หญิงเนี่ยเลือกอะไรนะ เอาวางปืน <laughs> เพื่อนมึงสลบอยู่ตรงหน้านะเฮ้ย เฮ้ย หน้าถงหน้าที่นี่ไม่ต้องทำเลยผู้หญิงก่อน yes นะ ก็เกมนี้นะครับทำให้คุณผู้ชมได้รู้เลยว่าผู้ชายเนี่ยระหว่างเพื่อนกับผู้หญิงนะครับจะเลือกอะไรนะครับคำตอบนี้อยู่ตรงหน้าเลยฮะหน้าอกตุ้มๆแบบน้องนาตารีนะครับทำผู้ชายเสียไปแล้วสองคนนะฮะได้ผลอือ ก็สำหรับเกมนี้นะครับยังมีอุปกรณ์อีกอันหนึ่งนะที่สามารถใช้งานได้นะครับนี่คืออุปกรณ์ตัวล่อนะฮะเพียงแค่ปาเจ้านี่นะครับแล้วก็กดมันขึ้นมาจะเอนะครับมันก็จะเป็นตัวล่อให้เราได้ใช้ล่อฝั่งศัตรูนะฮะแม่โคตรไฮเทคนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย ดูคล้ายๆคนนะแต่จริงๆแล้วมันคือ ตุ๊กตายาง อัจฉริยะนะล้มลุกล้มลุก สนุกเลยแต่เวลาที่เราโมโหใครนะครับเจ้าสิ่งนี้ กลายเป็นกระสอบทรายได้ด้วยเย้เฮ้ยบัวขาวเย้เฮ้ย ตุ๊กตายางแตกไปแล้ว วิธีการใช้เจ้านี่เนี่ยใช้ล่อมักไม่ค่อยได้ผลนะครับผมก็เลยประยุกต์การใช้นะปาไปแล้วก็จ้าเอเอื้อ <laughs> โอ้ยน่าสงสาร โอ้โหเป็นการประยุกต์ใช้อย่างดีนะฮะกระทืบอีกสักทีจะเป็นพระคุณนะ เกมนี้นี่ยังมีไอเทมอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งไอเทมนี้สามารถนำพาสิ่งของที่เราอยากได้นั้นกลับไปในบ้านนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นอีเจ้าข้างหน้านะที่มันมองเห็นเรานะครับมันจะต้องตกเป็นเหยื่อคนแรกเลยนะดูท่าวิ่ง ยิงให้สลบคาที่นะครับผมคิดว่าอีทหารคนนี้ต้องกล้ามใหญ่แน่นอนนะเขาบีบตูดจับไปข่มขืนโดยการยิงยาสลบไปแล้วนะฮะแล้วก็ นี่ บอลลูน ห้อยตอกแต่ง <laughs> สู่ความเวิ้งว่างไกลโพ้นไม่ใช่แค่คนนะสามารถนำป้อมปืนมันกลับไปด้วยก็ได้เออแมงสงสัย <laughs> สงสัย ป้อมปืนกูหายไปแล้ว <laughs> เอาสงสัย ป้าบนี่ ทีนี้หุ่นขาว ท่าทางตูดอวบ ไป เอาไปข่มขืนที่บ้าน ไอพวกนั้นสงสัยสู่ความเวิร์กว้างอันไกลโพ้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อืม thank you อ่ะปอมนี้ด้วยปอมนี้ด้วย อ่ะไปลูกอ่ะไป อันนี้ก็ได้อันนี้ด้วยเออ อ่ะไป อ่า วู้ <laughs> อ่ะหลับแล้วอ่ะ อันนี้อีกคนนะอ่ะไป วู้ ห้อย ชาร์จพลังแล้วก็ ปลดปล่อย <laughs> ว้าว โอ้โหเถื่อนมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคนบินคงยังไม่พอนะครับเราต้องเห็นสัตว์บินด้วยนะโดยที่เจ้าแกะพวกนี้นี่เราอยากนำไปรับประทานที่บ้านนะครับเนื้อแกะอร่อยแล้วก็สามารถยิงมันให้สลบได้นะฮะโดยวิธีนี้นะครับจากนั้นมันก็ นะ <laughs> นะแล้วก็จัดการเหมือนเดิม ไป แบะแบะแบะ เอออีกตัวอีกตัวอีกตัว เอาวิ่งวิ่งอืม นะ ไป แบะ แบะ สู่ความเวิร์กว้างอันไกลโพ้น อ่า ว่าไงเจ้าหมา อยากบินเหรอจ๊ะเฮ้ยอืมอืมนี่อีกเอ้ย อืออืมเด้ง ชอบเด้ง ไปมันกลับไปเป็นลูกชิ้นโอเด้งที่บ้านกูเลย อ่าห้อย หญิง เอ้ โอ้โห ไปไปสองตัวเลย ไป ไป เสียงมันโหยหวนมาก โอเคผมก็สำหรับเกม Metal Gear Solid นะครับในภาคที่ห้านะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้เพลิดเพลินมากเลยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบการเล่นกินเกรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายมาด้วยนะครับ อ่าไป <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับจุ๊บจุ๊บ หากคุณผู้ชมชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยการกดปุ่มสีแดงกันด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามกันใน Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับ